เซนครับ Official
โง่นะโง่นะโง่นะ
พี่ไม่มีปืน
Hey bro. No.
เฮ้ย
Oh. เว้ย
เอ้ยเด็กพี่ที่คู่มาดิ
สวัสดีไอ้นางโง่ที่เข้ามาดู
ว้าวเริ่มเลยดีกว่า งงดีครับงงดีครับวันนี้มาเล่น PUBG งงดีครับทุกคนไม่ใช่หรอกมันเป็น Minecraft ลง mod ใช่ไหมพี่มันเป็น Minecraft ลง mod ไม่ใช่ PUBG หรอก
วายวายครับพ่อ
วันนี้เรามาอยู่กับใครมาครับผมอยู่กับพี่นัทใช่ไหม ชื่อประยุทธ์ประยุทธ์ดูแล้วก็ใครยุทธ
ใช่ใช่ใช่
แล้วก็คนที่หล่อที่สุดในโลก
โอ้โห บักเข่าหรือเปล่า
นี่มันตอแหลนะไอ้นี่มันตอแหล
อาจิกกูอาจิก
โอ้ อาปากก็เห็นลิ้นไก่
เอ้ย เงียบๆหน่อยดีพวกลาบ
โอ้โห โอ้โห
โอ้ไอ้หน้าโอมากาเสะตายเลย
ไม่ไปสักทีวะเวลาโดยประมาณเป็น9 วิหาไป35 วิแล้วแม่งโอมากาเสะป่ะพี่ว่ามันโอมากาเสะไหม
เป็นเพียงคนขั้นเวลา
เย้
ยี
เย้
เย้ โอ้ยมาเร็วเฮ้ย
เฮ้ยมาแล้ว
มาแล้วว่ะ อันนี้เป็น Minecraft เวอร์ชัน
มาครับเวอร์ชันแบบ100
100.10.10.10
ใช่โมเดลก็จะเป็นประมาณนี้ใช่ไหมพี่
มันจริงๆมันเป็นเหลี่ยมนะมันเป็นสี่เหลี่ยมนะเนี่ยแต่มันเป็นสี่เหลี่ยมแบบย่อขนาดแบบเล็กมากอะประมาณ
ใช่
ตัวละครตัวหนึ่งนี่ใช้ประมาณ20กว่าล้านบล็อกอะ
ใหญ่ เป็น mod ใช่ไหมพี่
เย้
เฮ้ยพี่ผมอยากยิงคนเลยลงไหนได้บ้างอะ
เงียบปากดิโง่
ตรงนี้ไหมพี่ตรงนี้ไหมอยากยิงคนอะ
ไปยิงคนต้องตรงนี้
ตรงไหนอะ
พีคาโด
จัดไป
เออเมืองเดือดประจำ เยอรมนี
เจ็ดใครเยอรมนี
อุ้ย เจ๊ใคร
ไปหาใครหรือเปล่าใครเข้าไปประจำหรือเปล่าใครเข้าไปประจำหรือเปล่าพี่เยอรมนี
เขาไปแล้วเขาไม่กลับอ่ะเฮ้ย
เอ้ย
ไม่เอาไม่พูด
โอ้โห กล้ามากเก่งมากขอบใจ เฮ้ย
ขอบใจ thank you
I'm fine thank you and เท่า
and you
เฮ้ย <laughs> 3 2 1พลทหารโดด
ไปไปพลทหารวหนึ่งเรียกวสอง
เอ้า
ว 2
กู
ขณะ
เรียกว
โดนจริง
นี้
4
ขณะนี้กองกำลังเลอะเทอะเปรอะเปื้อนได้กำลังทำการกระโดดลง ในระยะ600เมตร
โห เย้
และกำลังดิ่งลงเรื่อยๆ ด้วยความเร็ว
มีกี่ตีวะพี่
230กิโลเมตรต่อชั่วโมง
เย้
เยสเป็นทางการจัด
ลงตรงไหนพี่ลงตรงไหนลงตรงไหนไอ้สนามมวยสนามมวยนี่
ตรงกลางเลย พอดีพอดีชอบอยู่กลางวงล้อมอ่ะ
เออมวย
ไอ้นั่นอะเอามวยโคกเอ้ยมกอะไรไม่ใช่
เอ้ยโมโห
มวยโค้กมวยโค้ก
เอาตรงไหนเอาตรงไหนเอาตรงไหนอะตรงไหนอะพี่ไปไหนกันนะ
ไม่รู้ต่างคนต่างอยู่เลยไม่เป็นไรเก่งอยู่แล้วเก่งอยู่แล้วโอ้โหคนโคตรเยอะคนโคตรเยอะ
เอาคนยังดูเอาพี่ ประยุทธ์มากับผมประยุทธ์มากับผมด้วย
เชี่ย คนโคตรเยอะคนโคตรเยอะไอ้ฟิล์ม
อ้าว เยอะจริงพี่เยอะเยอะจริง
ฟิล์มคนโคตรเยอะ
เยอะจริงพี่เยอะจริง
ไอ้เหี้ย นึกว่าเมล็ดพันธุ์ข้าว
เหมือนมันไม่ส่วนไหมเหมือนไม่ส่วนไหม
โอ้ คือโอ้โหอะไรครับเนี่ย
โอ้เยอะจริงกระทิงแดง
เออ เอฟดรอปเอฟดรอปเอฟดรอปเอฟเหลือ18เอฟเหลือ18โอ้
โอ้มันยิงกันเละเลยมันยิงกันเละ
แตก
มันอยู่
เลย
แตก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 
ตรงผมพี่มันอยู่ตรงผมจะตายห่าแล้วผมอะ
แตกไอ้สัตว์กูแตก
พี่ผมจะตายพี่
เอ้ยกูแหลกด้วยไอ้เหี้ยไม่ไหวว่ะ
ยิง ยี่ฟิล์มยิงตายดิ ยิงเอออยู่
ไม่ไหวว่ะไอ้เหี้ยแหลกอ่ะเป็นไรวะภาพไม่ชัดเลย
โอ้
โง่นะโง่นะโง่นะ
พี่ไม่มีปืน
Hey bro no
เฮ้ย
โอ้ ควย
เอ้ยเด็กพี่ที่คู่มาดิ
กูแตกแล้วฟิล์ม
แต่พี่ไม่ตายตายง่ายจังอะ ทำไมพี่โง่
มึงยังไม่ทัน
โคตรโง่
จัง
ทำอะไร
ดิ
ทำไมพี่โง่จัง
มึงยังไม่ทันทำอะไรเลย
นี่พี่ดู
กระเบยว่ะ
ผมเป็นตัวอย่างกันคอยดูพี่มีกระสุนปืนลูกซองให้บ้างไหม
กูแหลก ขนาด ถ้าไม่มีอ่ะ ขนาดกูแหลกอะเนี่ย
ใช่หรอ
เออ
โหเขายามเหยียดพี่มากพี่บี
กูโดนลูกซองอ่ะมันดัก
เอ้ยบีเฮียบี้
ไม่ดูภาพดูภาพกูส่งภาพให้กูดูให้ดูเลยอ่ะมึงก็ดูเอ้าภาพโคตรลายอ่ะเป็นอะไรก็ไม่รู้ปรับก็ไม่
กินเจปะ มันต้องกินเจหรือเปล่าพี่
มันต้องกิน Facebook ไม่ใช่ละ
อ้าวเฮ้ย
โอ้ย ทำไมภาพมันโอ้โห
โคตร ทำไมอะ มันโอมากาเสะเหรอ
เสกอย่างชัดเลย โอ้ภาพอย่างชัดเลยทุกคนก็ดูเอา
เฮ้ยน็อก
สวยโหดเกิน
เฮ้ยในบ้านเนี้ยพี่ในบ้านนี้
ขนาด ไม่คือภาพพี่มันเป็นอะไรไม่รู้อะตอนเนี้ย
กัดจอขยะ
เออกระจอกขยะว่ะไม่เล่นแล้วเอายัง
พี่มาบ้านนี้พี่บ้านเนี้ยข้างหน้าเลยตึกข้างหน้าเนี่ย เฮ้ย
โอ้ ภาพไม่ชัดเลย
พี่ขวาซ้ายมือซ้ายมือ
สายไหน
เนี่ยตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
เดี๋ยววะ
เข้าไปเจอเลย
เออกูแตก่
โง
หลังเขา
โง่
ปิดประตูให้หน่อย แตกกูแตกเอือ ภาพอย่างชัดเลยว่ะ
เอ้ย
โง่ใช่ก็โง่โดดไหม
เป็นไงพี่ มีสองตัวไม่ใช่เหรอวะ อ๋อมัน
โง่แบบสบายสบาย
เออหุ่นเธอมันโคตรเสมยเสมยอ่ะ เห็นเธอแล้วใจเข้าไปเคยเคยอ่ะ ทำไมพวกพี่แม่งตายห่ากันหมดเลยวะ ไม่โอมากาเสะเลย
โง่ไง โง่ไงโอ้ยกูด่าตัวเองนี่หว่า
โคตรโง่พี่โคตรโง่ นี่คอยดูแล้วผมจะเอาแชมป์ให้ดูคอยดูเลยฟิล์มกี้2,000แชมป์คอยดู
2,000แชมป์
เฮ้ย ไปไหนแล้ววะพี่
แบบนี้แหละ
ข้างหน้าผม
ของซ้าย
เออเออเออเป็นไง
เออ น็อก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 
เฮ้ย
ขวามี เยส
ไหนอีกวะ
สเปรย์ว่ะ
นู่นนู่นนู่นข้างหลังข้างหลัง สเปซสีอะไร
สีแดง
หรอไม่สีส้มหรอ
ไม่
เฮ้ยยิงกันตรงไหนวะพี่ พี่บ๊อบบี้
ด้านบนด้านบน
พี่บ๊อบบี้อยู่ไหม
อยู่
ไม่มีอะ
อ๋อ
กำลังดูเด็กโง่เล่นเดี๋ยวก็วิ่งไปตายโง่
อ๋อโอ้โห โอ้โห ดูเซียนเขาเล่นกันนี่ดูเซียนเขาเล่นกันนะ นู่นนู่นข้างบนเลย
ของจริงเขาไม่ขิงเยอะไอ้น้อง โอ้ไม่โดนโอ้
โดนโดน
โอ้ไม่โดนอีกแล้ว
เฮ้ยโดนโดน
โดนที่เอามาบินน่ะปะ
เป็นพี่ เป็นพี่ยิงเม็ดเดียวหัวแตกแล้วจบแล้วไม่ต้องยิงหลายรอบ
ใช่ เฮ้ยนู่นนู่นนู่น
โอ้เล็งต่ำเกิน
ใช่หรอ
แต่ถ้าคนมันเก่งอ่ะถึงยิงไม่ตรงกระสุนมันก็เลี้ยวให้อ่ะมันเก่งเกิน
โหยัดเคไม่ใช่ละ เฮ้ยมันยิงกันลิกกี้อย่างวะ โหไม่มีสไนให้เลยอะ มีแต่ลูกซอง
คา98ก็เป็นสไน
ใช่ไงมันไม่มีอะพี่
ค้างคาในใจ เป็นเหี้ยอะไรสัตว์
ไม่เออ อยู่ในวงนี้ใช่ไหมสวย
สกาเป็นปืนกล
หนองมน คืออะไร
แต่รักนะหน้ามนไว้คำคมบาดใจ
ไอ้เจ๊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  ไอ้เอ้ยเฮียอะไรเนี่ย เอา airdrop ดีกว่า ตูม นี่อ่ะโคตรโคตรโคตร feel พระเอกอ่ะพระเอกหนังอ่ะเอ้ยเนี่ยพระเอกหนังพี่พระเอกหนังดูนะดูนะ พระเอกหนังพระเอกหนัง เย้พระเอกหนังพระเอกหนัง <laughs> airdrop ไปทางไหนวะอย่าลืม
เลอะเทอะเปรอะเปื้อน
ทางไหนวะพี่ airdrop ไปทางไหนวะสายตาคนเฒ่าอ่ะ
เอ้าไอ้เชี่ยนี่นะ
<laughs> เฮ้ยมันยิงกันวะพี่เฮ้ย airdrop เลย
มีคนไปเลย
อย่าไม่
ขี่ไปแล้วก็ร้องเพลงเข้าไปเลย
โอริโอนะเพลงโอริโอ
โอริโอเชี่ยอะไร
เฮีย
ซัดหัวมันเม็ดเดียวพอ
จะไป
โอ้มึงยิงให้โดนดิฟิล์ม
โดนอยู่โดนอยู่สมุทรไทยโดนอยู่สมุทรไทยมันเจ็บหนักนะ เจ็บหนัก阿拉สก้าเฮ้ยมัน smoke อยู่กับออร์แกนิกอะ โหยตีหนึ่งอะ7ตีอะพี่ประมาณ7ตี คนโคตรเยอะผมจะอ้อมไปยิงมัน โอ้ยเฮีย พี่เฮีย เฮียอะไรวะเนี่ย อยู่เฉยๆสักคนดิ เฮียละ เฮียละมันเห็นกูละ มึงมาดิ เฮียมีระเบิดวะมีอยู่
เชื่อโดน
ไอ้เหี้ยโดนแล้ววะ อ้า
โง่
ชิบหายแล้ว ลูกล่วงเขาตายด้วยไอ้เหี้ยกูตกเขาตายยังดีกว่า
หาไม่เจอหาไม่เจอ
อ้า แอบตรงรถแอบตรงรถแอบตรงรถโอ้ย
<laughs>
โง่
แม่
ไปออกจากแมป